เจ้าหน้าที่ตำรวจรวบแอดมินร้านกดบัตรนะคะ รับจ้างกดบัตรคอนเสิร์ตบิวกิ้นค่ะ แม้ว่ามูลค่าความเสียหายจะแค่ 400 บาท แต่ถือว่าเป็นความเดือดร้อนของประชาชนและมีผู้เสียหายจำนวนมากค่ะ ชุดปฏิบัติการที่ 2 สืบนครบาลนะคะ ได้มีการจับกุมนางสาวขวัญพิรมอายุ 23 ปีค่ะ ในข้อหาฉ้อโกงประชาชนนะคะ โดยสามารถจับกุมได้ที่บริเวณหน้าบริษัทแห่งหนึ่ง ในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ ผู้เสียหายได้มีการแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะ ว่าได้เข้าไปใน Twitter นะคะ เพื่อที่จะหาซื้อร้านที่มีการกดบัตรคอนเสิร์ตศิลปินบิวกิ้นที่เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงนะคะ โดยไปพบทวิตเตอร์นามหนึ่งนะคะ ใช้ชื่อว่าร้านกดบัตรขอขอค่ะ มีการลงโฆษณารับจ้างกดบัตร โดยมีการคิดค่าบริการบัตรละ 400 บาทต่อ 1 ใบนะคะ จึงได้มีการติดต่อว่าจ้างให้มีการกดบัตรคอนเสิร์ตค่ะ ต่อมาเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ผู้ใช้ทวิตเตอร์นามดังกล่าว ได้ตอบกลับมาว่ากดบัตรได้แล้ว แล้วก็มีการให้โอนเงินไปให้นะคะ ซึ่งเมื่อผู้เสียหายโอนเงินไปให้ค่ะ ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะได้รับบัตรได้นะคะ แล้วก็มีการปิด account หนีไปเลยนะคะ ซึ่งผู้เสียหายก็เสียเงินฟรีค่ะงานนี้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีผู้เสียหายอีก 10 กว่ารายเลยทีเดียวที่ยังไม่ได้แจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ซึ่งเบื้องต้นค่ะทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าอยากจะฝากเตือนไปถึงผู้ที่กระทำความผิดนะคะ ว่าไม่รอดเงื้อมือของกฎหมายแน่นอนค่ะ และผู้ที่พบเบาะแสก็สามารถที่จะแจ้งได้ที่ทางสืบสวนนครบาล IDMB 24 ชั่วโมงค่ะ